โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ ยังติดตามบรรยากาศในงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านอกเหนือจากเรื่องของเอ่อสมุนไพรไทยที่มาออกงานกันมากมายหลายบูธแล้วเนี่ย บูธหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์บูธหนึ่งของงานสมุนไพรแห่งชาติก็คือบูธของกองพัฒนายาแผนไทยสมุนและสมุนไพรจากกรมการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นบูธที่มีความน่าสนใจเนื่องจากว่ามีการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนายาหลาย ๆ ตำรับที่สามารถจะช่วยเหลือแก้ปัญหาสังคมได้ ยกตัวอย่างที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ เรามาอยู่กับจุดที่นำเสนอผลงานวิจัยที่คิดค้นยาในการช่วยแก้ปัญหาคนติดยาบ้า ซึ่งแบบโอ้โห เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาขอความรู้กันนะคะ จากเภสัชกรชำนาญการจากกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรกรมการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขเภสัชกรหญิงธีราธรสังรายหรือว่าคุณหมอสอนนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นี่อยากให้คุณหมอสอนเล่าให้พี่ฟังหน่อยยาที่คุณหมอสอนได้คิดค้นขึ้นมาเนี่ยมันมันมาจากอะไรและมันทำให้เกิดผลอะไรและช่วยสังคมไทยยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่ทราบดีอะค่ะว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญทั่วโลกเลย
ใช่ใช่
โดยเฉพาะประเทศไทยเองอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างตัวที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของยาบ้า
ใช่เยอะมาก
ยาบ้าเป็นใช่ค่ะ ยาบ้าเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งที่มีสถิติในการเสพสูงสุดของประเทศ
ใช่เพราะว่าลำเลียงอยู่ติดชายแดนเนาะลำเลียงผ่านบ้างลำเลียงแวะบ้างเด็กติดกันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายแล้วพอจับมาคือพอเจอคนติดยาแล้วจะให้ทำยังไงต่อไปก็ต้องพาไปบำบัด
ใช่ค่ะ
คราวนี้เราจะดูแลกันยังไงต่อบ้างคะ
ค่ะ ซึ่งในการบำบัดปกติอย่างถ้ากรณียาเสพติดอย่างอื่น อย่างเช่นเฮโรอีนนะคะ เขาก็จะมีในเรื่องของเมทาโดนในการรักษาผู้ป่วยที่ติดยาเหล่านั้น
อ่า
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยตัวสำหรับการติดยาบ้าเองปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีแนวทางในการรักษาหลักค่ะ
อ๋อ
ซึ่งหลาย ๆ หน่วยงานก็พยายามหาหนทางที่จะใช้ในการบำบัดรักษา
ค่ะ อ่าอ่า
ดังนั้นกรมการแพทย์แผนไทยเห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เราเลยพยายามค้นหาตำรับยาทางการแพทย์แผนไทยซึ่งเป็นตำรับยาตั้งแต่อดีตนะคะ
อ่าฮะ
ประมาณร้อยกว่าปีก่อน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งตัวนี้ก็คือตำรับยาทำให้อดฝิ่นค่ะ จากคุณโสภิตบรรณรักษ์
อ๋อ อ๋อมันคือตำรับยาตัวไหนอะคะหมอสอน
เพราะ ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้จะเป็นท่านขุนโสภิตบรรณรักษ์นะคะ ผู้ที่รวบรวมตำรับยานี้ไว้
อ๋อ เออ
ในอดีตเนี่ยประมาณร้อยกว่าปีเขาใช้ในการเลิกฝิ่น
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ในการเลิกอนุพันธ์ของพวกโอปิออยด์ค่ะ หรือเฮโรอีน
อ๋อ
แต่เราก็อยากรู้ว่าถ้าเราจะเอามาใช้ในการบำบัดผู้ป่วยที่ติดยาบ้าจะให้ผลรักษาอย่างไรอะค่ะ
อ๋อ เออเรามีชื่อตำรับไหมคะไม่ได้มีชื่อ
ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ชื่อตำรับยา อดยาบ้าค่ะ
อ๋อใช้ที่ตรงๆเลย
ใช่ค่ะ
ตรงไปตรงมา
ซึ่งเป็นนโยบายของท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ค่ะเอาให้ตรงๆไปเลยอ่ะทีนี้มันจะยังไงคะส่วนผสมเป็นยังไงแล้ววิธีการใช้คือยังไงคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ในส่วนของตำรับนี้ค่ะ จะประกอบด้วยสมุนไพรหลักสามชนิดค่ะแต่จริงๆคำคัมภีร์เดิมเนี่ยเขาจะมีการใช้ขี้ฝิ่นเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราปรับให้เหมาะกับยุคปัจจุบันนะคะ ก็จะมีในส่วนของใบกระท่อมนะคะแล้วก็ตัวใบกัญชาและเถาวัลย์เปรียงค่ะ
ใช้เป็นกระท่อม เหมือนกับเอาพิษสู้พิษไหม
เป็นลักษณะของ harm reduction คือการที่ใช้ตัวอันตรายน้อยกว่า มาบำบัดตัวที่อันตรายมากกว่า
ปะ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 ตัวอันตรายกว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีอะไรนะตัวกระท่อม
ค่ะ
เอ่อมีอะไรอีกนะคะกัญชา
กัญชาและเถาวัลย์เปรียง
ซึ่งสองตัวเนี้ยทั้งกระท่อมทั้งกัญชาเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เป็นยาเสพติดแหละนะอ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าเราทางศาสตร์การแพทย์แผนไทยเองค่ะ รวมถึงด้านเภสัชวิทยาเนี่ย เรามองของเรื่องของอาการที่เวลาผู้ป่วยที่เขามีต้องเลิกบำบัดยาเสพติดเนี่ย เขาต้องหยุดยา ซึ่งพอเขาหยุดยาเสร็จเนี่ย
อ่า
เขาจะเกิดอาการถอนยาเสพติดในช่วงระยะแรก
ใช่หลอนหลอนอ่าใช่
ดังนั้นอาการที่เขามักจะพบเนี่ยคือการอาการอยากยา อาการปวดนอนไม่หลับนะคะ
อ๋อ
หรืออ่อนอ่อนล้า ดังนั้นสมุนไพรพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของอาการลดอาการปวด
อ๋อ
อาการอ่อนล้า ก็คือทำให้หลับได้นะคะ ลดอาการปวด แล้วก็ลดความอยาก แต่ในเรื่องของลดความอยากอะค่ะ เราได้มีการทำการศึกษาในระดับโมเลกุล
อ่าฮะ
คือดูว่าตัวสารสำคัญของตำรับยาจะออกฤทธิ์ต่อโมเลกุลเป้าหมายในระบบประสาทส่วนกลางอย่างไร
อ่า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 
เราพบว่าตัวตำรับยานี้ค่ะ สารสำคัญดังกล่าวออกฤทธิ์ช่วยรักษาระดับโดปามีน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญในการลดอาการถอนยาเสพติดนำไปสู่การเลิกยาได้ถาวรค่ะ
เหรอ
แต่ว่าตัวที่ได้ผลดีที่สุดจะเป็นไมตาเจนีนค่ะ
อ๋อไมตาจีดีนซึ่งอยู่ในตัว
ของใบกระท่อมค่ะ
อ๋อโอ้นะเสพมากก็หลอนแต่พอเอามาใช้เป็นยาเนี่ยก็กลับมาช่วยได้นะไออาการหลอนเองมันก็จะทำให้
ลดลง
ช่วยอ่าลดลงได้เออแปลกมากเลยนะแต่ว่าเป็นความคิดที่ชาญฉลาดมากในการเหมือนกับใช้พิษอ่อนถอนพิษแก่อะไรประมาณนั้นอ๋อค่ะทีนี้วิธีการใช้ยังไงคะไอ้ตัวยาตัว
ค่ะ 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 ในช่วงระยะแรกอะค่ะ พอผู้ป่วยเขาหยุดยา เขาจะเกิดอาการถอนยา ตัวยาของเราจะเข้าไปรักษาสมดุลโดปามีนในสมอง ในขณะเดียวกันเมื่อถึงเวลาค่ะ ประมาณ สิบสี่ วัน ผู้ป่วยจะหยุดยาเสพติด แล้วก็ค่อยๆ step down ยาของเราลงจนเป็นศูนย์เม็ดในวันที่
อ่า
สามสิบ ของเดือน
เดือนเดียวเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ ในหนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อแล้วเขาจะกลับมาอยากยาอีกไหม
ณ ปัจจุบันเรากำลังติดตามในระยะยาว เพราะมันมีเรื่องของจิตสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า
ใช่ค่ะ ก็น่าจะติดตามในช่วงระยะ สาม เดือน แล้วก็ หก เดือนค่ะ แต่เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จอะค่ะ ก็คือในที่ หนึ่ง เดือนเนี่ย ก็คือในกลุ่มอาการของอาการถอนยาเสพติดเนี่ย สามารถลดได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยสุดยอดมากเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณหมอสอนบอกว่ามันไม่ใช่หมายความว่าพอเขาเราทำให้เขาเลิกยาแล้วหยุดยา
ใช่ค่ะ
ไม่อยากอีกได้ แล้วมันจะจบ เพราะว่าถ้าสมมติส่งกลับไปอยู่บ้านเดิม ชุมชนเดิม ยาเต็มบ้านหมู่บ้าน มันก็ติดมาเหมือนเดิมได้อีก เพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมทางสังคม สิ่งแวดล้อมอะไรด้วย ซึ่งยากกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยากกว่าแต่ต้องพยายาม ต้องพยายาม ก็เรียกว่า เอาเด็กๆ หรือว่าคนที่พลาดไปติดยาเนี่ยกลับคืนสู่สังคมให้ได้แต่ตอนนี้คืออยู่กำลังติดตามเรื่องของระยะยาว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีการดำเนินระยะยาวค่ะ อย่างข้อมูลที่โชว์เนี่ยจะเป็นประมาณ
อ๋อ
สองพันแปดร้อย ราย คือจะมีทางแพทย์แผนไทยอมรรัตน์นะคะ
โอ้
ราชเดิมเป็นคนที่เก็บรวบรวมข้อมูลด้วย ซึ่งตรงนี้ตอนนี้ขยายการให้บริการทั่วประเทศค่ะ
อ๋อ
ประมาณ สิบสี่ หน่วยงานทั่วประเทศทั้งในกระทรวงเอง
อ่า
แล้วก็ร่วมกับกรมคุมประพฤติของกระทรวงยุติธรรมด้วยค่ะ
อ๋อดีมากเลย
แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดต่างๆด้วย
อ่า
ตอนนี้ก็น่าจะมีคนไข้ประมาณร่วมโครงการประมาณ สี่พัน กว่ารายแล้วค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยถ้าสมมติว่าเกิดมีลูกหลานหรือว่าคนในชุมชนเราเห็นอยู่ว่าเขาติดเราเราจะไปขอใช้บริการติดต่อไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆสามารถติดต่อผ่านหน้าเว็บไซต์ของกรมการแพทย์แผนไทย หรือโรง อ่า ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานก็ได้ค่ะ ตรงนี้เราจะมีโชว์รายละเอียดว่าในเขตสุขภาพต่างๆ
อ่า
เรามีสถานที่ตั้งตรงไหนบ้าง ซึ่งท่านสามารถเลือกรับบริการใกล้บ้านของท่านได้ค่ะ
อ่ายอดเยี่ยมมากๆเลยเรียกว่าการใช้สมุนไพรไทยมาช่วยดูแลปัญหาสังคมยอดเยี่ยมสำหรับกรมการแพทย์แผนไทยไม่เพียงแค่นี้นะคะอันนี้คนติดยาบ้าว่าเยอะแล้วมีคนติดอย่างหนึ่งเยอะกว่าติดบุหรี่เดี๋ยวจะต้องมาหาวิธีการใช้สมุนไพรช่วยปัญหาคนติดบุหรี่พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา